มื้อนี้เฮ็ดหยังครับมื้อนี้
มื้อนี้มื้อเช้าผมไปขายของเศษ
โอ้เก็บ
เก็บของ
ของเศษขาย
ครับผม
พอได้ซื้อข้าวกิน
ครับ
โอ้ครับ เอฟ ซี ครับนี่แหละไปตะละหมองละบอนเนาะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกท่านทุกคนครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้แอดกระเดนำของเนาะครับเนาะอ่าเป็น ข้าวสารอาหารแห้งต่างๆมามอบให้อ่าคนเพิ่นบ่มีอยู่มีกินเพิ่นเป็นคนพิการพร้อมนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับอ่าก็แห่งว่าเอามา หลายอยู่นะครับเนาะอืม ไปสามหม่องสามจุดนำกันครับ เอฟ ซี ครับจุดแรกนี่เขามาบ้านพ่อสร้างก่อนครับ เอฟ ซี ครับ คือเพิ่น ได้ อ่าเตรียมของแล้วว่าสิมาตามตามหมู่บ้านเนาะครับเนาะด้วยการนำของแม่ชีลึกลับเด้อครับเด้อร่วมกันกับ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ ร่วมกันกับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนซอยกันคนละเล็กละน้อยครับ เอฟ ซี ครับ มา อ่ามอบของให้กับ อ่า ทางคนยากคนจนคนครับ เอฟ ซี ครับ คือหนีมากกับเป็นทะเบียนรถ นำของมามื้อนี้นะครับเนาะหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับ นี่นะครับเด้อ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับบ้านแรกเนาะครับเนาะ อ่าบ้านแรกนี่ก็สิเอามา ถวายก็สิเบิ่งว่าเพิ่นมีบ้านเลขที่เท่าใดนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ก็ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะอ่าถึงมีผู้ประสานงานคือเป็นผู้เป็นอาจารย์ครับ เอฟ ซี ครับ อ่าแล้วก็ร่วมบุญกันกับ อ่าทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ มาร่วมบุญกันนะครับ เอฟ ซี อนุโมทนาสาธุบุญนะครับน้ำกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ เอฟ ซี ครับที่ให้แอดเป็นสะพานบุญมากก็ได้เตรียมของ อ่ามาเนาะครับเนาะข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มต่างๆครับ เอฟ ซี ครับไปไปเบิ่งครับว่าของมีอย่างเนี้ยครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับ เอฟ ซี ครับเป็นอ่าข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มต่างๆครับ เอฟ ซี ครับ อ่าอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับเนาะมามอบให้บ้านหลังแรกครับ เอฟ ซี ครับเป็นบ้านเลขที่เท่าไหร่สิเบิ่งบ้านเลขที่นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
บักบักบักเขาถูกก็ตายอยู่อยู่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยังอยู่ผู้เดียวมั้งครับ
อยู่มันอยู่อยู่
ที่ที่เฮาที่มอบนี่เฮามอบให้บ้านหลังใดครับ
บ้านบ้านหลังนี้ครับ
โอ้มอบให้หลังนี้
หลังนี้ ฮะ
อืม
ทั้ง ห้องมอบให้หลังนี้วันนี้ห้องก็หยิบบอกว่าบอกว่าจะเอาแบ่งไว้ให้อัน
ครับ โอ้ให้เพิ่นแบ่งกันเอา
ย่างไอ้ไอ้แบ่งกันเอา
ถ้ามีที่มีที่หลังมาเขาค่อยมามอบให้นะครับผมอืม
ผู้นั้นมีชีวิตเดียว ครับ ผู้นั้นมีชีวิตเดียวอยู่นี่มีอยู่นี่มีสามชีวิตผู้หนึ่ง
ครับ ครับ
ผู้หนึ่งย่างออกไปเมื่อกี้นี่แล้วอันเก็บของเสียขาย
อ่า โอ้ โอ้ครับ
อ่า
อยู่นี่มีสามชีวิตอยู่นำกัน
มีสามชีวิต
ครับผมอืม
หลานหลานไส้อีกว่าผู้หนึ่งนี่มันไปเฮ็ดงาน
เอา ครับเอาบ้านเลขที่เพิ่นคือ โอ้มาเห็นแล้วครับอีซี่ครับตัวแดงเที่ยงครึ่งเลยครับ
อ่านั่นแหละ
อ้าวนี่ครับตัวแดงครึ่งเลยเนาะครับเนาะ
เดี๋ยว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 จะฟัง
อ่า ครับบ้านเลขที่สี่สิบหกทับหนึ่งเนาะครับเนาะ ซึ่งตรงกับ อ่าเลขที่ อ่า น้อง
อาจารย์นะครับว่า
กำข้าวสาร
ของ
เด้อครับเด้อเพิ่นกำข้าวสารอ่าได้เอ่อน้องไอ้นั่นนะครับ เอฟ ซี ครับกำข้าวสารได้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่เม็ดนะครับเนาะ ตรงกับทะเบียนรถของแอดที่โอนเมื่อนั้นครับ เอฟ ซี ครับหนึ่งเก้าสี่
เอา เอาเข่ามาแจกไข่
บ่บ่หูจักว่ามันที่ตรงกันขนาดนี้เป็นหลังแรกครับ เอฟซี
เข่าไข่เข่าปลา
ครับมื้อนี้ครับ เอฟซี ครับ อืม ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับอัน ก็ได้ความดีใจมื้อนี้ได้นำของข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้อ่าทางชื่อหยังครับผม
ม่วนครับ
ชื่อม่น
ครับ
โอ้อยู่จักคนครับนี่
อยู่กับลูกชายกับอ่าวคนหนึ่งครับสามคนครั้บ
โอ ครับผมครับอยู่กับลูกชายกับอ่าวผู้นึงแต่ว่าของนี่มามอบให้กาทีให้แบ่งให้บ้านหลังนั้นนำเนาะ
ครับ
แบ่งให้ร้าน
ครับ
ครับให้หลานนำเพราะว่า
น้ำบักนี่
ครับ
เพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่ครับ
อยู่ผู้เดียวครับ
อืมอยู่ผู้เดียวเพิ่นมีทางเข้าไปบ่บ้านเพิ่น
นั่นนะครับมันเข้าห้องครับผู้บ่าวอยาก
อ๋อครับเดี๋ยวมีโอกาสสิได้มามาหาอีกทีนึงเด้อ
จ้ะ
ครับ
อันนี้บ่เพิ่นสิมา
เพราะว่า
จ้ะ
ซอยแบบนี้หน่อย
นี่ไข่
ครับอืม
ครับ เด้อเด้อบัด
เอา เอารับมอบเนาะครับเนาะอันนี้รับมอบเรียบร้อยแล้วครับผมอยู่ซี่ครับเอา
ไข่น้ำ เรา
ครับเด้อครับเด้อ
เขาซองบ่แม่
อืม
เนี่ยข้าวสองค่ะข้าวเจ้า
เข้าสองครับผมอืม
อันนี้ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ครับผมอ่ะ
ข้าวเหนียวย่างดีเด้อ
อ่ะนี่ครับ ในมือนี้มอบของ
เอาน้ำ
แม่เอาน้ำลงสองแพ็คได้แม่
เออน้ำลงสอง
เพราะว่าเดี๋ยวผมไปเอาเพิ่มอีกอยู่ อ่าครับน้ำสองแพ็คนะครับเนาะเพราะว่ามีสองบ้านครับซี่ครับ อืมครับ
ให้เพิ่นแบ่งกันเอา
นี่นี่เฮ็ดจริงครับ เอฟ ซี ครับด้วยการนำของแม่ชีนะครับแล้วก็พร้อมกับอ่าหลวงพี่เพิ่นเนาะครับเนาะได้มามอบของให้มื้อนี้ดีอกดีใจแห้งครับ เอฟ ซี ครับอนุโมทนาสาธุบุญเอาน้ำกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับนะ อืม
ที่อาศัยที่เพิ่นอยู่ครับขอที่เพิ่นอยู่
อ่า ครับ โอ้ครับผมอยู่นี่
ครับคือว่ามันที่ของนี่ครับขอที่เพิ่นอยู่
บ่มันบ่เป็นที่อันของเราอ่ะ
โอ้เป็นเป็นขออาศัยที่เพิ่นอยู่
ครับ
บ่เป็นของเจ้าของเอง
ครับบ่แม่น
ครับผมอยู่นี่นะมาโดดมาเลยครับ
นี่ล่ะ จนที่จนจนชีวิตหนึ่งอ่ะสี่สิบ
ฮอดแต่ไปได้สองสามปีนี่ครับ
สองสามปี
แต่
ปี
แล้ว
กี้ก็อยู่ฝั่งห้วยครับ
บ่มีที่ที่เที่ย
อืมโอ้ครับผม
อยู่ไสฝั่งห้วย
ที่แรกไปอยู่
ครับ
บัดนี้มาขออยู่นำเพิ่น
ทางพุ่น อยู่บ้านห้าง
อืม
บ่แม่นของเจ้าของเดะนี่
โอ้บอนของเจ้าของ
อยู่บ้านห้างที่ทางพุ่นมันเป็นไอ้
อือครับถามครูบาโลดบ่เชื่อนะครับ
โอ้ครับผมอืม
ของที่เบียร์สร้างทางอันนี้มันเป็นบ้านห้างที่ที่ของที่เจ้าอยู่ความที่นี่แหละจ้านี่
บัดนี้พวกผมก็เลยย้ายมาอยู่นี่ขออาศัยที่เพิ่นอยู่
ครับผมแต่ก่อนอยู่ไสครับบ้านเกิดเมืองนอนเฮา
ที่พ่อพี่เขาเรียกแม่ของเขา
บ้านผมแท้ๆบ้านพ่อแม่อยู่บ้านสิยืนครับ
อาศัยอาศัยเขาอยู่เฮ็ดให้
บ้านเชียงยืน
ครับบ้านตะพ่อนี่บ้านบ่สร้างบ้านตะพ่อเลยปะกันแล้วก็เลยหนีจากกันเลย
เฮ็ดหน้า
อ๋อครับผม
ก็ปล่อยแต่ผมกับไอ้ไอ้ไอ้ผู้อาวเป็นน้องชายตะพ่อน่ะ
อ๋อครับผม
อยู่นำกันกับอั่นผู้ลูกชายอยู่นำกัน
อ๋อครับผมอืมกะเฮาหากินนี่เฮาเฮ็ดอีมีงานอิหยังบ่ครับทำการทำงาน
ครับ ก็ไปรับจ้างทั่วไปครับ
รับจ้างทั่วไป
ครับ
อย่างเช่นไปก่อสร้างบ่ครับจั่งใด
ทาสีครับก่อสร้างทาสีแหน่
โอ้ครับผม
เนี่ย
อืมหลังจากเฮาบ่มีงานเฮาเฮ็ดอิหยังเนี่ยครับ
มันไหลมาจากปุ่น
ก็ไปหาอยู่ <laughs> งอแงก็พาย้ายเข้าป่าเข้าดงไปหาตามธรรมชาติครับ
ไหลมาจากคลองข้างบางมันก็มาก้อนก้อนอยู่นี่หมด
โอ้หาเห็ด
หาอยู่กิน
ก้อนก้อนมันสิลงไป
หา
ครับ
ไหล
หยังกินไปจั่งซั้น
หน่อไม้ครับ ตามฤดูกาลมัน
อืมครับผม
ไหลไปตาย
บัดนี้จำพวกข้าวปลาอาหารนี่เด้เฮาได้มาจั่งใด
ปลาก้อนอยู่นี่หมด
ถ้ายามมีเงินก็ซื้อให้ครับ ครับ เขามีอันบัตรบัตรรายน้อยบัตรบัตรคนจนนะครับ
อ๋อ อ๋อครับผม
ถ้าถ้าเอาตัวนั้นมีกันพร้อม
อืมเพิ่นเพิ่นมีอ่าบัตรคนอ่าบัตรผู้สูงอายุบ่
ของผมของผมมีครับ
ผู้สูงอายุได้ยัง
ผมบ่ทันได้ครับผมได้สี่สิบกว่าปีนึง
โอ้ครับเพิ่งได้สี่สิบกว่าปีบ้านเลขอันอันนี้มันบ้านเลขที่บ่ครับคือเป็นยังไง
อันนี้ผมเป็นบัตรอะไรที่ของมันสิยื่นครับผมติดใส่ไปบัตรเจ้าของซื้อ
อ๋อครับผม
ผมว่าผมใส่บัตรไอ้น้ำเมียผมมาสิยื่น
อืม อ๋อครับ
เนี่ยผมอยู่ของอยู่นี่ต่อโดนบัตรก็เลยอาศัยขอขออยู่นำเพิ่น
อ๋อครับอืม
อ่าครับ
ก็นี่ก็คือเป็นอ่าเห็นว่าเอาเลขที่เก่ามาติด
ครับ
คือตรงกันดีแท้กับบ้านอันเลขที่กับเด็กน้อยจับข้าวสารได้
ก็บ่รู้เลย
เออแต่ว่าอันนี้ก็บ่ฮู้เด้อครับเด้อเพราะว่าอยู่คนละหม่องละโซนกัน
ก็บ่รู้ ครับครับ ครับ
อ่า สี่หกทับหนึ่งนะครับเนาะอืมสี่หกทับหนึ่ง
ครับแม่นครับ ครับครับ
อืมครับผมก็เห็นว่าอ่าดีอกดีใจเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะครับเนาะ
ครับครับผม
ตั้งคุณแม่เอ่อชีลึกลับพร้อมกับอ่าเพิ่นอาจารย์
เอาไปมันตั้งมันบ่
แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อที่เป็นอ่าให้แอดเป็นสะพานบุญมามื้อนี้เนาะครับเนาะได้มาร่วมบุญกันแล้ว
เออ แม่ชีเอาข้าวมาให้กินเด้อค่ะเด้อ
ครับเพิ่น ครับอืมนี่ก็แม่ชีครับผม
จ้าสาธุค่ะแม่ชีลึกลับ
อืม ครับอืม ครับแม่ชีลึกลับเด้อครับเด้อสายาเพิ่นนะครับเนาะ
เออเอาข้าวมาให้กิน
อืมในนำ นำมามื้อนี้เนาะครับเนาะก็เห็นว่าดีอกดีใจหลายครับ เอฟ ซี ครับ ส่วนตัวเลขเนาะครับเนาะ
นี่
สี่หก
นี่บ่แม่นว่ากันว่า
ทับหนึ่งบ้านเลขที่ครับ เอฟ ซี ครับสี่หกทับหนึ่ง
บ้านฝรั่งบ้านนี้ด้วยกับหมู่ทั้งบ้าน
นะครับเนาะอ่าทะเบียนรถที่นำมามื้อนี้ก็คือ แปดหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์
อ่า ศูนย์นะครับเด้อแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์บ้านเลขที่ หกสิบสี่ทับหนึ่งแม่นบ่ล่ะเออสี่สิบหกครับพี่ครับ เบิ่งอยู่แท้ๆก็ยังลืมสี่สิบหกทับหนึ่งนะครับเนาะเอาบ้านนี้ก็ เอฟ ซี ผู้ใดที่ใจบุญเนาะครับเนาะ อ่าอยากให้แอดเป็นสะพานบุญหรือว่าอยากร่วมบุญน้ำกันเนาะครับ เอฟ ซี ครับก็ทักเข้ามาได้ อ่าอันนี้ทำเป็นคลิปสั้นไว้นะครับเด้อบ่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าอ่าไลฟ์สดนี่มันกับเวลามันหน่อยเนาะครับเนาะ
หากินจังใดล่ะพ่อ
อืมอืมอืม
มี
หาเก็บขยะ
ว่าก็ไปเก็บขยะขายครับ
หยังก็บอกแม่ชีเด้
โอ้
อ
เก็บของที่ขาย
นี่นี่ผู้นี้หาเก็บ
ครับผม
สิ
เอา
เก็บของขาย
ซอย
อันอันทั้งที่นะพ่อทั้งนี้นะ
อยู่
ครับผม
ไปไป
ผู้นี้
อ่ะ
พุ่นนะพ่อ
ครับ
ผู้นี้หามเอา
พ่อไป อืมไปคุณซอยเด้อ
อ่ะสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันคุณพ่อชื่อหยังครับ
นายสว่างคุณอนันต์
พ่อสว่าง
ครับ
พ่อสว่างคุณอนันต์
ครับ
มื้อนี้เฮ็ดหยังครับมื้อนี้
มื้อนี้มื้อซอยผมไปขายของเศษ
โอ้เก็บ
เก็บของ
ของเศษขาย
ครับผม
พ่อได้ซื้อเขากิน
ครับ
โอ้ครับ เอฟ ซี ครับนี่แหละไปแต่ละหม่องละบอนเนาะครับเนาะ
<laughs>
การว่าเห็นเอ่อความทุกข์ความยากของคนแต่ละแต่ละหม่องก็มีคือกันเบิดครับ
ครับ
คุณพ่อมื้อนี้ดีใจบ่ครับ
ครับ ดีใจครับ
ดีใจหลายบ่ครับจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะสารทิศ
เพิ่นก็ตั้งเพิ่นก็ต่างคนต่างหา
ครับอืม
บ่ง้อมือง้อเท้ากันกิน
อืมครับบ่ได้บ่ได้ง้อมือง้อเท้าถ่า
เออแม่น
หากิน ไปเรื่อยนะครับเนาะ แห่งว่าซอยเหลือตัวเองไปนำ
ครับ
มีผู้ยื่นมือเข้ามาซอยกะอนุโมทนาสาธุบุญเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมอันนี้คือคุณพ่อ ยังก็เลยลืมคือ
ระวัง
สว่าง <laughs> คุณพ่อสว่างนะครับเนาะ
ครับ
อ่าส่วนตัวเลขที่นะครับก็คือบ้านเลขที่อายุหลายวันนี้ละพ่อ
หกสิบครับ
ได้แห่งว่าได้เบี้ยแล้ว
ครับได้เบี้ยแล้ว
โอ้คนแถมเงินเดือนให้พร้อม
ครับ
อ่าก็ขอบคุณขอบคุณคุณพ่อหลายด้วยครับเด้อเอาอนุโมทนาสาธุบุญน้ำกันครับพี่ครับสาธุสาธุครับผม
ครับ ครับครับ